รีโมทตัวนี้นะพี่ใช้สตาร์ทเครื่องนอกรถได้เลย ถ้าเราจะใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องนะครับ เราก็กดล็อกก่อนครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่องครับ กดค้างไว้สามวินาทีครับพี่ สตาร์ทเครื่องอัตโนมัติให้ บางกรณีคือเราจะ warm เครื่องรถไงเรายังไม่ยังไม่ได้ขับตอนนี้แหละจะ warm นั่งนั่ง รีโมทกดได้ยี่สิบเมตรพี่นั่งอยู่ไกลๆพี่กดสตาร์ทรอไว้เลย สตาร์ทเครื่องให้เครื่องมันร้อนพร้อมใช้งานได้เลย นะครับพอถึงรถจะใช้รถพี่ก็กดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปก็คือขับรถได้เลยไม่ดับ แต่ระหว่างที่เราสตาร์ทไว้อย่างนี้นะ มีคนงัดเข้าไปในรถเรา มันจะดับเครื่องทันทีไม่ให้ใช้รถเพราะว่าเรายังไม่ได้กดคลายล็อกนะครับอ่าอย่างนี้เราล็อกเอารีโมทสตาร์ทไว้มีคนงัดเข้าไป อย่างนี้เลยงัดเปิดเข้ามาในรถ ขึ้นไปบนรถพยายามจะใช้รถเรามันจะดับเครื่องเลยครับ มันจะไม่ให้ใช้รถ ก็จะดับไม่ให้ขับครับขับไม่ได้ ต้องคลายล็อกแล้วนะครับถึงสตาร์ทขับไปได้อย่างนี้ แล้วก็ ตัวรีโมทนะครับปกติถ้าเราใช้กดสตาร์ทเครื่องเอาไว้ ประมาณ สิบนาทีถ้าเราไม่ใช้รถมันจะดับเครื่องไปเอง อ่าสมมติอย่างนี้เรากดสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทนะครับ กดค้างไว้สามวิ อ่าแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยไม่ใช้รถ อีกสิบนาทีรถมันจะดับเครื่องเองนะครับแต่ถ้าเราเราจะใช้รถก็กดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปก็คือขับได้เลยก็ไม่ดับหรือถ้าเราต้องการดับเครื่องก่อนครบสิบนาทีเรากดปุ่มเดิมเลยปุ่มสตาร์ทกับปุ่มดับเครื่องปุ่มเดียวกัน
ค้างนะ
สามวินาที เครื่องยนต์ก็ดับไปเครื่องยนต์ดับประตูก็จะล็อกอยู่อย่างนี้ นะครับจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกเองครับ ทีนี้ตัวปุ่มครับ ตัวปุ่ม push start เนี่ยถ้าจะสตาร์ทเครื่องก็คือต้องเหยียบเบรกด้วย
ครับ
นะครับถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ใช่การเปิดมันจะไม่ใช่การสตาร์ทเครื่องมันจะเป็นแค่เปิดกุญแจรถคือรถมันจะมี เอ ซี ซี มี on แล้วก็ off ใช่ไหมครับอ่าสมมติว่าเราจะเปิดวิทยุฟังแต่เราไม่สตาร์ทเครื่องเราไม่ต้องเหยียบเบรกครับพี่กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง อ่ะกดครั้งที่หนึ่งนาฬิกาก็จะเปิดขึ้นมาวิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ กดครั้งที่สองจะเป็นสัญญาณไฟ on ครับเห็นเรือนไมล์จะเปิดไฟหมดทุกอย่างเลย กระจกกดได้ แต่ไม่สตาร์ทครับเขาก็จะวนอยู่ไงครับ เปิดกุญแจ เอ ซี ซี เปิดกุญแจ on แล้วก็ปิด แต่ถ้าเราสตาร์ทคือต้องเหยียบเบรกเข้าไปอย่างนี้เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้ง เขาก็จะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้นะครับมีผู้โดยสารอยู่ในรถ เราไปธุระเราแวะปั๊มนะเข้าห้องน้ำลงมาจากรถผู้โดยสารหลับหมดพี่ล็อกไว้เลยพี่เดินไปเข้าห้องน้ำเลยไม่ต้องกลัวรถหายพี่จอดตรงนี้ อ่ารีโมทล็อกไว้ สตาร์ทเครื่องไว้อย่างนี้เลยอ่าเราเดินไปได้เลยห่างอ่ารีโมทห่างจากรถแค่ไหนก็ได้สตาร์ทไปนานแค่ไหนก็ได้ไม่ดับนะ กลับมาจะขับรถต่อพี่กดคลายล็อก
ขึ้นไปขับได้เลย
ขึ้นไปขับได้เลยแล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทไว้แบบเนี้ย แล้วก็ล็อกรถไว้ ถ้ามีคนไปกดปุ่มนะมีเด็กในรถซนหน่อยมากดปุ่มเล่นไม่ดับพี่ กดค้างไว้ก็ไม่ดับ
อ่าฮะ
กดเล่นได้เลยเขาทำเผื่อมาให้แล้วถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับพี่กดเล่นได้เลย นะครับอ่าเราสตาร์ทไว้แล้วก็ดับถ้าจะดับพี่ต้องมาเหยียบเบรกก่อนแบบนี้ครับ ถึงจะดับได้ ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ดับเลย นะครับแล้วก็ตัวนี้หลังจากพี่ดับเครื่องยนต์แล้วนะครับดับเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยปิดประตูรถไว้ เราเอารีโมทไปจากรถเลยห่างจากรถระยะประมาณสามเมตรมันจะ auto lock ทันที นะอย่างเงี้ยเราเดินไปเลยเราลืมล็อกรถนะถือรีโมทไปเลยแล้วเราไม่ล็อก เขาก็จะ auto lock เอง
อ๋อ
แล้วถือเข้าใกล้ระยะเมตรครับเขาก็จะ auto คลายล็อกให้เอง อัตโนมัติ ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ในระบบ auto ตรงเนี้ยสมมุติว่าดับเครื่องเสร็จลงจากรถถือรีโมทเดินไปเลย พอมันล็อกรถเสร็จถ้าพี่สั่งรีโมทสตาร์ทมาจากจังหวะที่มันล็อก auto เวลาพี่เข้าใกล้มันก็จะคลายล็อกให้อัตโนมัติเลยอ่ะสมมติเราดับเครื่องเสร็จเดินไปไปนั่งอยู่ร้านกาแฟกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวรถ auto lock เองใช่ไหมครับ อ่ะนี่รถ auto lock ใช่ไหมครับ อ่ะ พี่กดสตาร์ทเครื่องอย่างระยะไกลได้เลยครับ เครื่องยนต์สตาร์ทนะเราถือรีโมทเข้าใกล้รถนะ มัน auto คลายล็อกให้พี่ขึ้นไปขับได้เลย นี่เลย ประตูเปิดให้ขึ้นไปขับได้เลย รถมันไว้ ตัวนี้นี่แทบจะไม่ได้ถือรีโมทแล้วครับเข้าออกรถ